โอ้ขวาครับมาเทเลยครับแม่เจ้าเพชรสยามก็ถือว่าแก้ได้สวยครับ เพชรตัดเพชรครับแม่น้ำเงินนี่เพชรกอพงขวามาแม่ยืนกันไม่ห่างครับคู่นี้ครับเอ้าแทงซ้ายครับเพชรกอพงเอาขวาคืนซ้ายมาขวา โอ้มีศอกสลับครับเพชรสยาม เอาขวาเน้นๆไปเอาขวาคืน ศอก ยัดซ้ายยัดซ้ายคืนอ้าว นี่โอ้ซอยตันนี่ออกอาวุธแล้ว ทีมงานนายกจินเป็นยังไงเนาะได้เงินแล้วไม่ดูแลผู้บรรยายเลยนายกจินสุจินคำชาลีครับ17,000นะครับ มวยนี่หลายๆคนนะครับซุ่มมาบ้านตูมนี่มาถึงบ้านตูมนี่เก่งจากที่อื่นครับมาถึงบ้านตูมนี่เชื่องครับ นี่ก็ไม่แน่ครับ ต้องบอกว่าเจ้าที่นี่แข็งครับ 17,000นะ5 ยกชก2 พัก 2ครับ
อ้าวคู่ต่อไปครับดาวจรัสฟ้ากับสกาวใจ แล้วจะไปที่เพชรสีแก้วกับเพชรนาทีเป็นคู่10 11เป็นเพชรสงวนกับเหล็กไหล 12วันทวีกับเพชรพรสวรรค์นะแล้วก็13เป็นภูผากับโอทู14เมืองบัวเงินกับขวานเพชรนะ แล้วก็15เป็นยอดสุวิทย์กับคัมภีร์เทวดาคู่ที่15 16เป็นพยัคฆ์โคกับเพชรแท้17เป็นรักเล่พินปอพินพัฒน์กับเพชรน้ำหวาน17นะครับตามนี้ ไล่ไว้17คู่ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
เพชรตะเคียนให้เก็บมา 3,200 นะครับซุปเปอร์บอลวางแล้ว 3,200ประมาณเที่ยงคืนนะครับคู่เอกชก นอกนั้นก็ตามปกติ ยกที่สองอ้าวเทครับแม่แดงนี่ได้ใหญ่นะเจ้าเพชรสยาม น้ำเงินในเพชรก่อพงครับแม่ขาชนครับแม่ม้าตีนปลายครับ เพชรก่อพง ต้นนี้แม่ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับเจ้าเพชรสยาม นี่ขวาไปเพชรก่อพงเอายัดขวามาเพชรสยาม นี่ไล่แขนแทงต่างคนต่างแทงครับ เอายัดมา หักโอ้โหหงายเงือบเลยครับ วันนี้ก็ต้อนรับอาจารย์เฉลิมพรด้วยวันนี้เจ้าของทุเรียนภูเขาไฟครับ ไม่ทราบว่าใกล้สุกหรือยังอาจารย์ หน่วยไงหรอบ่ อีกเดือนนึงบ่ จะไปกินอยู่ด้วยหน่วยมันหล่นเนอะอาจารย์เนอะ หักโอ้โหเพชรสยาม แข็งแรงครับแม่เพชรก่อพงนี่มองทีมงานเอายังไงดีคุณพ่อ พ่อบอกเดินชนครับ พ่อบอกว่าเดินชนต้นๆนี่เขาอาจจะแรงอยู่ไปปลายยังไม่แน่ ประมาณนี้นั่นไง ยัดมา
พร้อมทั้งตำบลบ้านใกล้เรือนเคียง
เป็นยังไงอาจารย์อ้วนเกมบนล็อกบนเวที
เอาแล้วครับ
ต้องบอกว่าดูเดือดทั้งบนเวทีแล้วก็บนล็อกนะ
บนล็อกบนเวทีถือว่าสุดมันนะครับเอาขอถือโอกาสแจ้งไปยังคู่เอกครับฟ้างามกับเพชรพงศกรหรือว่านิววังจันทร์ เหลือเวลาอีก 45 นาทีนะครับจะถึงเที่ยงคืนให้เตรียมความพร้อมเลยครับคู่ฟ้างามกับ นิววังจันทร์หรือว่าเพชรพงศกร เอาเหลือเวลา 45 นาทีเตรียมตัวให้พร้อมครับเตรียมตัวให้พร้อม เพราะว่าเราจะไล่คู่มวยไปเรื่อยๆเข้าสู่เที่ยงคืนเราจะตัดเข้าสู่คู่เอกเลย คู่นี้เป็นหน้าที่ของเพชรสยามกับเพชรก่อพง แล้วก็จะต่อที่ดาวจรัสฟ้าสองงามวิไลกับสกาวใจสอเสถียรฟาร์ม มาที่เพชรสีแก้วกับทางด้านของเพชรนาทีคู่ 11 12 เพชรสงวนกับเหล็กไหล 13 เป็นภูผากับโอทู14 เมืองบัวเงินปอพรพุนยิมกับขวานเพชรนะ แล้วก็15 เป็น ยอดสุวิทย์กับคัมภีร์เทวดา 16 พยัคฆ์โคกับเพชรแท้ 17 เป็นรักเร่ปอพินพัฒน์กับเพชรน้ำหวานสิทธิ์เสียเม้ง17 18 เป็นเพชรน้ำหวานกอซุ้มพญาเสือกับน้องฟิล์มเกียรติทอฝัน ตามนี้ก่อนครับ30 คู่เพิ่งไล่ได้18 เหลืออีกอยู่12อ้าวเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเกมยก3ครับบนเวทีนี่17,000สู้กันสุดมันเลย เพชรสยามแดงเพชรก่อพงน้ำเงินเพชรจักรเพชรดึงลงมา เพชรสยามแทงซ้ายสลับขวา เพชรก่อพงก็โต้ด้วย เอา เจ้าเพชรสยามนี่แทงซ้ายแล้วคาไว้เลย โอ้ยแข้ง ขวาของเจ้าเพชรสยามแล้วก็เกี่ยวล่าง คู่นี้ถูกคู่เกาะลงมาแล้วดึงมาตีเพชรสยามขวางตั้งกำแพงขวางไว้ เกมวันนี้ครับนิ้วเทวดาในว่องเลยนะ ซ้ายของเพชรสยามดึงลงโอ้อ้าว เกมในยกที่3เอา เพชรก่อพงเพชรสยามเลี้ยงมา หนึ่งตีเพชรสยามตีเข้าขวาคืนซ้ายมาเหมือนกันเพชรก่อพง เอาแล้วสงครามเข่าทั้งคู่แล้ว ต่อยซ้ายแข้งขวาตามเพชรสยาม
อ้าว
ก่อพง
17,000อาจารย์อ้วน
เอา 17,000ไม่น้อยไม่น้อย
อย่าหมดนะอย่าหมดนะเจ้าเพชรสยามนะ
อย่ายุบอย่ายุบอย่าหมดอย่าเหี่ยวแล้วกัน
เจ้าเพชรก่อพงนี่เริ่มจะแรงขึ้นมาแล้วนะเอาขวางขวาซ้ายมา ขวาไปขวาคืนเอา
เอา
แม่เดือดแล้วครับเป็นแฟน17,000ครับ
จิ๋วแต่แจ๋วทั้งคู่ครับ
เซียนยาวแต่งตัวด้วยนะเซียนยาวนะเซียนยาวสิทธิ์ลุงภูทรแต่งตัวด้วย
อ้าว
เอามา เซียนยาวนี่ก็มีคิวเจอกับผู้ใหญ่ไพวัน ที่บ้านโพลังกาตำบลยางกันทรารมครับ
เอาหมดยกที่3ครับ แม่ <laughs> แม่เอา คู่มวยแต่ละคู่เขาก็เตรียมให้พร้อมอาจารย์รุ่งบรรยายผมสลับไล่คู่มวย เ
ให้พี่วิเชียรอุตสาหะทักทายกับพี่น้องชาวมวย
อาพี่วิเชียรครับช่วยกันการกุศล
เชิญครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับแฟนๆ ทุกท่านที่เคารพนะครับ เพราะว่า นานๆผมได้มาดูครั้งนะครับ เพราะว่าธุรกิจเยอะ ครับนานๆเราจะมาวัดเกตนะครับ <laughs> สวัสดีครับแฟนๆทุกท่านนะครับ วันนี้รู้สึกว่าโอ้ย อบอุ่นจังนะครับ มีรักแฟนมวยมาเยอะนะครับ มารวมด้วยช่วยกันนะครับ ครับผู้สาวมาหาแล้ววันนี้ ครับ
น่าไปเรียนวิชาด้วยนะพูดแล้วก็
โอ้ พูดปั๊บนี่แฟนมาหาเลยครับ
มาเลยนะ มาเลย โอ้น่าจะเรียนวิชากับพี่วิเชียร
โอ้ไม่พูดตอนไม่พูดไม่เห็นมาเลย
เราไม่พูดไม่เห็นมาพอพูดปุ๊บนี่มาเลย น่าจะชื่อคุณแผนและพี่วิเชียร <laughs> เอาอาจารย์รุ่งยกสี่
ยกสี่เลยครับความมันเกมยกสี่ครับ 17,000 จะอยู่ที่บ้านตูมหรือว่าจะไปฝั่งสุรินทร์ ลูกไก่ชนครับฝั่งสุรินทร์นี่ เพชรก่อพงลูกชายของเจ้านิววังจันทร์ไม่ชนอยู่แล้วเจ้านี้ เอาเพชรสยามสาดมา เอาเสียบขวา เด้งขวาคืน เกียร์ถอยไปที่สุรินทร์แล้วครับมาหมัดไป ซ้ายมาซ้าย ในครับเพชรก่อพงเอาคล้องเอา
เอาเพชรสยามนี่มีซ้ายเพชรก่อพง
โอ้หักหงายเงือบอีกแล้ว ทำได้ทำเลยครับทำได้ทำเลย ยกสี่ยกสำคัญ ขวาไป ขวามา นี่ขวาครับ กลายเป็นมวยถูกคู่ครับ
รูปร่างก็พอๆกันครับ
โอ้โห เอาอีกแล้วมาคุบหนูแล้ว
จิตใจดีครับเจ้าเพชรก่อพงนี่ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดิน โดนชนตลอดท้าดวลชวนแรกเลย
แต่ดูแล้วนี่ไม่ห่างครับน่าจะมีภาคสองละคู่นี้ครับ
อ้าว เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ เอาดูไหนดูไหน
โอ้แม่แทงซ้ายนี่เกือบไปทางเอามัด เกมยังไม่สงบนะ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังครับบนล็อก อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับหมัดมวยเอาแทงขวา ซ้าย ยัดซ้ายคือตะกระแพง ซ้ายไปเอาหมดยกที่สี่
อ้าวสุดมันครับอ้าวให้คู่เอกครับเตรียมไว้เลยครับฟ้างามกับเพชรพงศกร เหลือเวลาอีก35นาทีจะเที่ยงคืนนะในเที่ยงคืนนี้ก็จะเอาคู่ฟ้างามกับเพชรพงศกรนะครับ แล้วค่อยจะสลับเข้าสู่คู่ต่อไปเรื่อยๆ วันที่14 14นี่ก็ที่ เวทีมวย บ้านป่าไร่ตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุ วันที่14ครับไปดูคู่เอกเพชรมรกตสิทธิ์หม้อน้ำกับน้องแอน10 หมู่ 8แล้วก็ฉลามขาวพักยก287กับมงคลทรัพย์10หม้อน้ำไปให้กำลังใจกันครับ ศึกมวยการกุศล กรรมการวัดบ้าน ป่าไร่ ก็ท่านผู้ใหญ่วิเชียรสิงห์สอนครับฝากข่าวหรือว่าอินทรีน้อยสมบัติเจริญพร้อมด้วยอาจารย์ทวีศักดิ์ศรีโคตร14 14ครับช่วงสงกรานต์
เอา ว่ากันต่อเกมยก5ยกสุดท้ายครับ 17,000 ยอมได้สักที่ไหนครับแม่เจ้าถิ่นแดงน้ำเงิน สุรินทร์ เกมบีบให้ต้องเดินแล้วครับเพชรก่อพงครับ ขณะที่เพชรสยามนี่คอยบังคอยโต้ครับไม่ได้ใหญ่ครับ อ้าว ยังไม่แน่ครับเสียงเชียร์ยังรอครับเพชรก่อพงอ้าวขาอย่าอ่อนนะ อ้าว ขาอย่าอ่อน นี่บนเวทีถ้าอ่อนนี่การเงินอาจจะอ่อนไปด้วย นี่ยังมีเวลา นี่ซ้ายมาขวาไป เจอเททิ้งเลยครับเพชรสยาม ขวาไป นี่เกมจบขอโทษกันครับ ไปที่ใบที่สองครับ ไปสุดท้ายทวีชัยบอกองเม แล้วก็ชูมือให้กับฝั่งแดงครับแม่ ได้ทองด้วยครับน่าจะ2 บาท2 บาทก็ 80,000 แล้วตอนนี้
2 บาท 80,000ครับผมไปถามเมื่อกลางวันนี้บาทละ 40,000